เพื่อนเปิดร้านวันแรกอะแล้วเอาแล้วนายเปิดกล้องนี่นายเพื่อนอยู่ข้างในเพื่อนไม่รู้ประเทศวันแรกครับทุกคนมาตอนนี้กำลังแรงมาหนุ่มไปจอดรถใกล้ๆกันไหมมามามาเดี๋ยวเราเปิดร้านให้วันนี้เราต้องเปิดเดิมเออมา

มีเจค่ะวอชมาดูอาซอหน่อยสิ <S 1> <S 1> ซอปูร้านร้านอยู่ที่ไหนคะร้านอยู่ที่ไหนอ๋ออยู่ที่บิ๊กซีค่ะจันทบุรีค่ะเปิดตั้งแต่กี่โมงอ๋อ9โมงถึง6 0โมงเย็นค่ะเอ้ยถึงทุ่มนึง มีโปรโมชั่นไหมเปิดร้านใหม่มีค่ะยังทำไม่ทันเลยลูกค้าหน้าอย่ามึงต้องรอไปก่อนนะจ๊ะรอไปก่อนไม่รีบจ้ะอาอามาดูลูกซ้อนเอ้ยยิงยิงใส่หน้าเลย ยังไงยังไงเขาไดเทียมเป็นลูกค้าอีกเลยออโหจานอานะชีพเสริมอ่ะวัวแมไม่ว่วหรอกวัว,นวนสนุกไหมลูก นี่ฮะเราปล่อยให้ผู้หญิงทำคนเดียวนะฮะและดูครับแหมสามสี่คนสบายบือมากโอพี่ชายอยู่นอกหมดสู้ๆนะลูกเสร็จแล้วอ่ะอ่าฉีดโฟมจ้าทำไมไม่เ่วยผู้หญิงเลยแหม่สามสี่คนสามสี่คนทีเมื่อกี้หนีเมื่อกี้ไม่ทราบนะผู้หญิง À ah, yeah. Oh yeah. À. Ừm. Ừ. vừa nào vừa. มาเร็วเร็วมาทูดดูฟองฟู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 ฟ,ฟองลาลาลาสดสชื่นพูดพุดพูดขึ้นฟองทั้งห้องรวมแรงใจเอาไว้พวกเราทำมันให้ยอดเยี่ยมเราคือทีมช่วยล่า